ตาย
กดไปเรื่อยๆนะ
เก็บมา ถ้าอย่างนี้กดได้ยาวพี่มันไม่มีทางออกแล้วเนี่ย
มีใครเรียนแม่บ้องปะ
ไม่มี
ไม่มีพี่
แหนมัน
เรามีแม่บ้องเท่าไหร่พี่
พี่สร้างออกซ้ายเลยนะประตูมันมีประตูหน้ามันฝั่งขวานะ
3ตัวเปิดประตูฝั่งพี่
ตรงนี้ป่ะตึงแมนวางนี้ป่ะ
ตรงนั้นตรงนั้นก็ได้พี่สร้างเลยพี่สร้างเลย สร้างโบกข้างหน้าไปก่อนนะ
ยาอยู่ในกล่องมี
พี่รีบโบกหน้าก่อนพี่โบกหน้าก่อน
โบกหน้าก่อน
ระวังพี่
พี่เราทำพี่โบกหน้าก่อนดิ
โอ้ยบอก
เพราะมันออกมามันสร้างกำแพงกันผมยิงไม่ได้โซนนั้นอ่ะ
ไม่เป็นไรเหลือใครบ้าง มาใหม่ครับพี่เอาใหม่ฮะมาใหม่มาใหม่ยังไม่ตายคุณยังคุมอยู่ยังคุมอยู่ มันออกมาไม่ได้ถ้ามันออกมาผมยิงตัดมาก่อนนะ
ผมต้องอ้อมไปเคลียร์ว่ะพี่ไม่งั้นมันคุมอยู่นะ
ใช่ดูดีเก่งมาเร็วมายัง
โอเคเดี๋ยวผมกำลังเข้าเกม
แค่นั้นแหละแม่งไปขัดมันเดี๋ยวมันก็หนีเรื่อยอะถ้าตามใจมันก็หยุดเองฮะทุกคน พี่กำลังเก็บ
ต้องอย่างนี้สิวะเดี๋ยวเข้าเกมเฮ้ยทำไมเกมมันช้าอย่างงี้วะเดี๋ยวจะเข้าไปยิงเพื่อน
ตายฮะ
เก่งมาก
คุณอยากเห็นผมยกเมาส์ยิงไหมล่ะ
สักนิดนึง
พี่ล็อกต้องมีคนล็อกช่วยเพิ่มครับผมจะถึงยิงขึ้นแคมได้
นี่เหรอบ้านมันไอ้นี่นะไอ้สี่เหลี่ยมโง่ๆเนี่ยนะ
พี่ต้องโบกก่อนพี่ช้าพี่ช้าช้าเกินช้าเกินพี่ถือคอได้แล้ว
บอกเลยบอกเลยครับ
หรือว่าเจมจะมาสร้าง
ก็เห็นพี่ทำแล้วเนี่ย
มันไม่ไหวกับเราครับ
ได้สี่ทางเหรอ
พี่ต้องไวแบบผมนี่
ล็อกประตูรอแล้วมาคนละประตู
ซีเมนต์ล็อกบนให้พี่หน่อยทางนั้นอ่ะ
ล็อกบนครับมันบนน่าจะขึ้นได้แบบไม่รู้อ่ะ
ได้นะครับป้อมปืน
ขึ้นได้มั้ง
บนตอนแรกมันขึ้นไม่ได้บ้านมันนะพี่
ขึ้นได้บนขึ้นได้บนขึ้นได้
มีบันไดไหมครับ
ไม่มีฮะ
เดี๋ยวมันเปิดประตูแล้วนะ
เดี๋ยวไม่รอดแน่คุณประตู
ผมล็อกบนให้
มันเปิดร่องดูเปิดร่องดูเปิดร่องดูซีแมนร่องประตูข้างหน้า
นี่สามนัดสามนัดเจ็บแล้วนะ
หัวตายเดสมอล
อ้าว
ถ้าไม่ได้พี่ดูดีบอกนี้ซีแมนตายนะนี่
จริง
มึงทำให้พี่กูหัวร้อนมึงทำให้พี่กูต้องเป็นแบบนี้นะ
เดี๋ยวมันติดป้อมปืนข้างในบ้านแล้ว
มันติดหน้าประตูนี้เลยเว้ย
เรามีไอ้นั่นเหรอบ้องไฮเหรอ
เดี๋ยว
มีแต่ยังไม่ได้เรียนยังไม่ได้เรียน
เราผ่าแตงโมเข้าไปกลางบ้านมันนะเพ่
พี่ไปเอาบ้องมาเลยแคปจะเสร็จแล้วไปเอาบ้องมาเลยพี่
เอาฮอมา
พี่เราไม่มีแปลนไปหน้าบ้านมันหรือเปล่าพี่ต้อม
ฮะ
อ๋อมี พี่เอาฮอขี่บ้องมาเลย เอาฮอขี่บ้องมาเลย
มันติดป้อมปืนอีกแล้ว
ไม่เป็นไรพี่เรายิงเราไม่ต้องเข้าไงเราไม่ต้องเข้าเรายิงอย่างเดียวพี่
ไม่เปิดเพลงอีกหาละ
ติดก่อนไม่ติดก็ติด
ตาย
มันจะไหวกับโปรเต้ได้ไงเนาะ
ป้อมปืนหน้าติดแล้วครับ
จริง
ถูกครับ ด้วยสุดหล่อ
จริง <laughs> จะไอ้เหี้ยจะไหวกับสุดหล่อได้ไงวะไอ้กระจอกดิ แม่งน้องกูก็หล่อขนาดนี้แล้ว มึงจะไหวเหรอวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครโดนอ่ะ
มันโดนเหรอ
น่าจะโดนครับ ผมแช่ไปแล้ว
เห็นป้อมปืนด้านหลังป้อมปืนด้านหลัง
เรียบร้อยแล้วครับข้างหลังอ่ะ
อ่ะรอลูกบ้องเลยทีนี้รัวลูกบ้องใส่ได้เลยครับเคลียร์แน่ น้องพี่ขี่ฮอมาเลย
แต่บ้านมันขึ้นยิงบ้านมันรับแต่ข้างในนี่หว่า SOKLEK เราต้องผ่าแบบทะลุแบบทะลวงบวง
ผ่าแตงโมอ่ะ
ขวาน
จริง
ผ่านเลย
เดี๋ยวผ่าลิปจีดวงให้มันเลย
ใครไม่มีเตียงดูด้วยนะ
ทะลุทะลวงบวงสรวงอ่ะ
จริง
ถูก
ดูดียังไม่มีพี่
ยิงบ้อง 4 คนนะ
ไม่ขึ้น
ดูดิคนแรกเลย
ไหน บ้านแคมป์ไม่มีเนาะพี่
มียัง
คีโน่มันใส่หัวอะไรเกียนอะไรของมันอ่ะ
มีป้าพี่ต้อมมาให้ผมหน่อย ผมมาเองก็ได้มาพี่ต้อมเอามาให้ผมมา เออเก่งมาก
ติดป้อมปืนใหญ่เลยเว้ยมันคิดว่าเราจะเบรกตามประตู
เออ
เฮ้ยแต่จริงระบบไฟข้างบนก็แตกอะนี่ มันใช้ไอ้นี่เองโซลาร์เซลล์อะ
จริงเออไม่แต่มันน่าจะมีแบบดิ จริงมันเจอเราแน่ไอ้พวกนี้จริง
แบตมันก็ได้เท่าไหร่เอง ถ้ามันติดเพิ่มแบตมันก็ไม่พออยู่ดีอะมันกินแบต
เดี๋ยวเราจะคว้านเหมือนเมื่อวานเลย
ใช่ มันเจอเราถิ่นพงไพเขาทองไปทุกเขตคามนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้มเราต้องร้องเพลงฟังหลับกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายกอดไก่ปืนเขาทั้งคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนช่างมัน
พลวงอะ นักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม
ใครไปเอาลูกบ้องอ่ะ
ปล่อยสวรรค์จางหายขาดแสนควงดวงมันดังเต้นได้ฉากสุดท้ายตายอย่างนี้ละนามทุกคนมีกำลังใจในการรีบัมหรือยัง
โอ้ลงเกตอีก แล้วมีเข้ามาลงเกต
อันนี้คือร้องให้พวกเราฟังกันเอง
<laughs> เปลี่ยนเพลงหากินแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว <laughs> กำลังฮิตอะเพลงเนี้ยโคโธ่เฮ้ย
เพลงปลุกใจ
จริง
วันนี้เขาไปตรวจเยี่ยมอุบลเดี๋ยวให้เขาไปตรวจเยี่ยมบุรีรัมย์บ้างดีกว่า
โอเค มาตรวจผมด้วย ตรวจอีดูดีด้วยนะว่าเป็นซิฟิลิสหรือเปล่า
<laughs>
มันพลาด มันทำประตูออกทางนี้มันพลาดเลยเนี่ย
ไหนหลวงพี่โอ้โห
กำลังไปเนาะใจเย็นๆเนาะ
โอ้จะก็ไปเอาบ้องหรือไปขาบ้องน้องนานปะนี่รีเวิร์สว่าไงน้อง
โอ้โห
รีเวิร์สพี่กำลังจะ raid บ้านไอ้นี่น้องพี่มี story กับมันเว้ย เมื่อเช้านี้ตอนที่พี่ฟาร์มมันยิงพี่น้อง
รหัสว่า
มาแล้วมันรู้ตัวแล้วมันจะโดน
เดี๋ยววางเตียงให้รีเวิร์สที่นี่เลยกันแล้วกัน
จริง
เอายังจะได้ยิงบ้องแล้วผมออกไปแล้ว
เดี๋ยวพี่ไปค้นหาให้คืนนี้น้องพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่พี่ login ผ่านกูรู้กูรู้หรือเปล่าก็ไม่รู้รีเวิร์ส
ไม่มีอ่ะ
เอาเหรอ
มันไม่มีให้ login Google
เออเดี๋ยวพี่ไปหาให้พี่ต้องไปกดลืมรหัสผ่านนะแต่พี่จำเมลได้อยู่
โอเคพี่
แต่พี่ต้องกดลืมรหัสผ่านเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้เล่นนานเติบละ
แต่ถ้าหลัง 7 วันถ้าหลัง7 วันผมไม่เล่นแล้วนะ
เพราะว่าเองปลดแบนแล้ววะ
รีเวิร์สวางเตียงให้แล้ว
ใช่ โอเคครับพี่กำลังเข้าครับ
ก็มาแล้วครับฟู
เฮ้ยถือบ้องสี่คนเลยถือบ้องสี่คนเลยครับถือบ้องขึ้นมา
เลดบ้านแล้วนะครับ
มาแล้ว
ครับ
ถือบ้องขึ้นมาเลยครับพี่
ติดป้อมปืนพี่ติดป้อม
ส่งบ้องให้ชายผู้นี้ส่งบ้องให้ชายผู้นี้
เปิดสี่เลยปะ เกม เปิดสี่ตรงกลางเลยนะ
เอ
เปิดสี่กลาง
ลงไปเหล็กข้างล่างลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างลงไปเหล็กข้างล่าง
แม่บ้องหมดแม่บ้องหมดขอยิงได้ดิแม่บ้องหมด
เลยล่างเลยล่าง
ลงไปเหล็กข้างล่างพี่ลงไปเหล็กข้างล่าง
Exit lag ต้องเปิดปะ
นี่ครับนี่นี่นี่ นี่ครับนี่เอา
พี่ก็เริ่มโยนเลยพี่โยนเลยพี่โยนเลยพี่
เฮ้ยต้องมีคนล็อกประตูฝั่งนั้นคนหนึ่งนะ
Exit lag ต้องเปิดด้วยพี่
เปิดเดทแล้วเลทแล้วเลทเลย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 เอามาเลย
เปิดอะไรอ่ะ
นี่คือล้วงละ
ห้องของมันอยู่สายล่างนะครับ เออ
ลงลีลาหนา
ยัดอะไรเออ
ตายา มันตายมันตาย
มึงห้าวเหรอ
เออ
เจ้ยเออมึงไม่
ป้อมปืนขวาแล้วป้อมปืนขวาแล้ว
ขวานมาขวานมา
ต้องเล่น เอ อ สวยครับ
เออโอ้โห
มีคนตายครับมีคนตายมีคนตายสองมีคนตายสอง
เออ เออ เออเออเฮ้ยใครยิงบ้องทะลุไปน่ะ
เฮ้ย
เออแล้วมันทะลุได้ไงวะพี่
อันนี้ มันบักมันบักน้องมันบัก
เออ
เอ้ย
กล้องแม่งโคตรเออ
มันวิ่งออกมันวิ่งเข้าบ้าน
อุ้ยชุบหน่อยชุบหน่อยอุ้ยไม่ทันตายแล้ว
โอ้มันยัดบ้องเยอะว่ะ
<laughs>
แล้วใครเอาสไนยิงผมวะมีคนเอาสไนยิง อ๋อไม่ใช่นี่พวกโปรไฟล์สไนมันเอาเอ
มัน
ลงอีกแล้วเนี่ย
เคยิง เออจัด
เลดไปครับเลดไปครับเลดไปครับเลดไปเลดไป ทะลุไม่ได้ทะลุยังไม่หยุดยัง ห้องไฮครับห้องไฮห้องของครับห้องไฮห้องของห้องไฮห้องของ เจอบิวแล้ว
วิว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  วางวิววางวิววางวิว
พี่ขับบิวใหม่พี่ต้อมขับบิวใหม่หน่อย
เออสวย
มันน่าจะไม่มีเตียงอื่นแล้วครับ
อะไร อุ้ยมันอยู่ข้างล่าง
ป๊อปปืนหน้าบ้านแตกนะป๊อปปืนหน้าบ้านแตก
มันยัดไอ้นี่จากตรงไหนอะเอาผมยัดตีเลยดับแน่ป้อมปืนดับแล้วป้อมปืนดับแล้ว
วิ่งเข้าตัวนึง
ผมยัดบ้องให้ผมยัดบ้องให้
ตายครับตาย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 ได้
เฮ้ยสองตัวโอ้ลูกกระสุนหมด
ตาย
สองตัวเลยพี่
มันน่าจะตายนะโปเต้พี่ยัดบ้องใส่มันเลยอะ
เออตาผมพี่ ที่ทึบอะคือผม
มึง ตายมึงไม่ต้องเล่นไอ้นรก
จริงไอ้โปเต้มึงไม่ต้องเล่น
<laughs>
เออโปเต้ไม่ต้องเล่น
ตายมึงไม่ต้องเล่น
โอ้
M2 ใครวะ M2 มันเหรอ
ข้างบนมีตัวหนึ่งตัวเปล่าเก็บของอยู่
ตาย
เฮ้ยมันใครบล็อกอ่ะอ๋อเราทำคิว
พี่ต้อม
จุ๊บทีครับโอ้โห วะ
ไม่ต้องเล่น
มันอยู่ข้างในนี่หว่า เฮ้ยพี่ไอคิตโน่ล้มไอคิตโน่ล้ม
พี่แจ็คขอลูกบ้องหน่อยพี่ยิงมาเด้อ
ตายตาย ตาย
อยู่ที่ศพพี่ไม่มีพี่ที่โจพี่ไม่มี
พี่แจ็คขอลูกบ้องหน่อยพี่
ไอคิตโน่ล้มนะ
อ๋อเจอแล้วพี่เจอแล้ว หมดแล้วพี่หมดแล้วหมดห้องเลยแล้ววิ่งตัวเปล่าเข้ามาแล้วครับจัดการมันหน่อยข้างนอกอะ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ห้องของเคลียร์ครับ
เข้าไปเคลียร์ศพไอคิตโน่ก่อน
เอ้าทำไมโปเต้ลดอ่ะ
คิตโน่ไม่เคยตายเคลียร์ได้ไง
เออล้มอยู่ล้มอยู่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเออ น้องผมไม่มีวันตาย
จริง
Never die เหรอ
ยิงแต่กู
ใช่
พี่มีค้อนปะ
มีป้อมปืนไหมมีป้อมปืนป่ะข้างเราอ่ะ
พี่ขอค้อนมาพี่อัพเตียงข้างบนหน่อยครับ
เฮ้ยนี่ไงมัน เอาของมาแบบเตรียมบล็อกลืมเลยครับพี่ SOKLEK
เอาค้อนมาเตรียมบล็อกข้างบนหน่อยเอ้ย
ข้างหลังเคาน์เตอร์ทางทิศ310
เก็บของเข้าในบ้านก่อน
Easy นูบ
เออได้ครับ
ดึงป้อมปืนไปตั้งหน้าบ้านเราพี่กอเลิฟ
ใช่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 ครับพี่
ผมจะอันนี้พี่ ผมจะไปดึงเตียง
มันบอกว่ากี่คนล่ะทีมเราอ่ะ
มันไม่เกี่ยวหรอก
เคลียร์พี่เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ผมขอแคมป์เลย มันจะไหวกับสุดหล่อได้ไงวะสุดหล่อที่มาใหม่สองคนอะ
ถูกครับ
เออ
ผมได้การพามาเกือบแถวซันเฟอร์แถว
Easy Easy
ไอ้โปเต้
Easy.
โปเต้นี่น้อง โปเต้ ไม่เออนี่สุดหล่อโปเต้ ไม่หล่อจริงนะมึงอะ
โอ้เดี๋ยวนี้ไม่รอแล้ว <laughs> ชนะแล้ว
หล่อจริง
เรามันสุดยอด อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับทุกคน <laughs> ยี่ก้ามอกรักเสียชื่อไม่ว่ามันเสียหน้าไม่ได้